แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับลง 50 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ปรับลง 50 สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 เวลา ตี 5 เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า 47 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 47 บาท 24 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 95 ราคาเก่า 39 บาท 85 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 35 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ 91 ราคาเก่า 39 บาท 28 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 78 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E20 ราคาเก่า 37 บาท 74 สตางค์ ราคาใหม่ 37 บาท 24 สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E85 ราคาเก่า 37 บาท 49 สตางค์ ราคาใหม่ 36 บาท 99 สตางค์ ดีเซล B7 ราคาเก่า 30 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 30 บาท 94 สตางค์ ดีเซล B10 ราคาเก่า 30 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 30 บาท 94 สตางค์